กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลงป่าอาสมองสุบอนสุขุสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซองชะนีป่าพี่น้องเอ้ยเฮามาเยี่ยมย่าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง เพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นหนักแล้วแหละ เฮาก็หาก็สิได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเฮามาแต่เช้าพุ่นแหละ เฮาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ มีแต่ซองน้องน้องนัดถ่ายก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็คือสิรู้สิรู้จักแล้วแหละเนาะเฮาก็เลยสิถ่ายนำหลัง เฮามาตั้งแต่เช้าพู้นแหละจนฮอดพี่เฮายังบ่ทันได้เมือพี่น้องค่ำแล้วแหละเฮาบ่บ่ได้นอนเฮาก็สิเมือพอเยี่ยมแล้วเฮาก็สิได้เมือเรือนเฮาพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังย่างเข้าไปพี่น้อง ย่างเข้าไปในเรือนเพิ่นนั่นแหละ
โอ้โหการมีหลุม น้ำก็บ่มีมี ที่เป็นนะ แม่เขาขับดินขึ้นมาแล้วเลยมันสิไหลลงอีกมันสิอ่อนขึ้นมา
บ้านปังเพิ่นก็มาเยี่ยมพี่น้อง
ลอดพื้นหั่นแหละลอดพื้นถอน
ครับสบายดีพี่น้อง
วางคนวางหนึ่ง
คนหากันเริ่มมาแล้วบางเลย
ข้าวดำนา
จะมาเยี่ยม
กินสร้างวัน
ยาย ยายหาก็สิได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย
ถ้าให้ลงอีกก็ย่านเขาบ่กล้าลง
เพราะว่าเพิ่นสินอนนอนได้แต่ตอนตอนกลางเว็นพี่น้องกลางคืนก็คือสินอนบ่ได้ กลางคืนเพิ่นนอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย นอนได้แต่กลางเว็น
กลางคืนบ่ได้นอนจากนี่
อากาศมันเย็น
คือว่าบะได้นอนก็ได้นอนอยู่ เออ
บ่ได้นอนจักดีเลย
ทางอยู่ติ
คนที่เผาก็บ่ได้นอนเว้นเลยบ่
บ่ได้นอนคือนั่นนี่ก็คือเห็นนี่แหละ
อืมบ่ได้นอนเว้นเลย
ถูกเป็นตานอนแล้วเนาะ
บ่กลางเว้นก็พอให้คนที่
หมู่มาลีดน้ำ
บ่กลางเว้นก็พอแต่ให้คนที่เผากลางคืนนอนบ้างได้บ่แล้วแล้วก็เป็นเมื่อยแล้ว
เจ้าคือบ่นอนเฉย
เออเปลี่ยนกันนอน
นอนนะไหม
นอนแล้วกินนี่เอื้อ
ขึ้นไปนอนนะไหม
เพราะว่าหมอก็บ่ได้นอนเบิดคืนคือกันแหละ
เบิดคืนน่ะเที่ยวแต่ลูกได้บ่ได้นอน
นอนแล้วตัวก็นอนที่ไหนนอนแล้วเหรอ
กลางเว้นก็บ่ได้นอนกลางคืนก็บ่ได้นอนมันหมายคนที่
นอนเที่ยงกับเราเนี่ยนอน
คนที่เอามันก็บ่ไหวแล้ว
นอนนี่ก็นอนนอนด้วย
มันหิวอยู่หิวนอนมันร่างกายมันบ่ไหวได้
นอนน้ำแม่เฮ้ยพอนอนก็นอนน้ำ ยามมันวางเนี่ยก็นอนไปหิวอะไรก็บ่ได้จะเริ่ม
อันนี้เพิ่นก็มาเยี่ยมพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายาม
ไม่หาวเลย เอาขึ้นนอนละสาวหาวะผมอะไร
อืมแล้วสาวเพิ่นนอนในไสซะเมื่อคืนนี่
นี่ได้ยัง นอนนี่เลย
หือนอนหว่างใด
แท้นี่นะ
อืมมีคนนอนหลายอยู่
มีแต่ดังกิกี้และกาดแม่เฒ่าผมเมื่อคืน
<laughs> อันที่นอนไผสินอนน่ะ
อันนั้นเขาอยากไป
อ
ตัวเองกับืปูผมนอนบ่ได้นอนสะอาดดอกปูผมโตโตแล้วนอืน
ม อ มอืมอืมอืม
นอนเลี้ยนกันไปอยู่แล้ว
เออนอนนับแต่ผิดไปบ่
เต็มบ่ได้แถวนี่นะ
บ่ยาวเลย
แม่น
อืม
หากตั้งตอนมานอนน่ะลีรอได้นอนหลบแต่พอน้องแกบุ้มผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โหดโหเลยนะ
สมชื่อว่ามานอนเผาบ่
จังว่า อีตาเพิ่นนั่นเราว่าฮู้ยผู้นอนก็ตั้งตัวนอนเราว่า
เปลี่ยนกันแน่กลางคืนก็ดีแต่ว่าค่ำก็นอน
ตั้งบ่ได้ลุกเราตั้งมานอนน่ะลีรอนี่ เราจม
เนอน
กะลูกมายามมื้อเช้าก็หัวพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้นอนเนี่ยกับไพ่อยู่ดอกเฮาก็เลย
จักเสร็จแล้วนะมันหนาวลูกไปกันเนาะ
นอนจะชั่วโมงสอง
แม่น
หนาวหนาวผู้เจ็บก็คือว่านะพี่น้องเอ้ย
ชั่วโมงแล้วกับไพ่เลย
ลมพัดบัดวุ่นๆอยู่เนาะ
พอน้องแก้มบุ๋มได้ลูกดู
แม่น แม่นแม่น
บ่ตีเลยเลย
อื
คงเพิ่นนอนนำกันนั่นเด้
ม เพิ่นเพิ่นนอนเตียงเดียวกันกับอันแม่ใหญ่แม่ใหญ่ผู้ป่วย
แม่นถ้าเฮาสิไปนอนผู้เดียวบ่บ่ย้านบ่ฮู้มื้อเด้
แม่น แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็ลงมาอยู่ทางล่าง คืออันนี้ก็หาพี่หาน้องมาเทเนาะหาชาวบ้านมาเทซอย
แม่
เพราะว่าเอายายลงมาอยู่ข้างล่าง
บ่ได้จ้างบ่ได้หยังดอกพี่น้องละวานเอา
ตะกี้ก็ ตะกี้ก็อยู่เทิงเวลาสิเข้าห้องน้ำอิหยังมันก็ยาก
อืม
เพราะว่า เพิ่นก็เลยเอาลงมานอนอยู่พี่
อืม
หาพี่หาน้องมาเทซอยกันจั่งได้เป็นแบบนี้จั่งได้อยู่อาศัยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เลยได้ลงมาอยู่นอนอยู่ตาราง นอนอยู่เตียงพอได้แบบ
อยู่เทิงแล้วก็ แบบมัน
พอได้โซม
มืดมันต่ำเนาะ
โซมไปเข้าห้องน้ำห้องใน
เพื่อนแม่น้องแก้มบุ๋มผัดมันมืดมันต่ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้อยากอยู่เฮือนแม่น้องแก้มบุ๋ม
แม่นมัน มันมันมันแออัด มันบ่โล่มันบ่โล่ง
แม่น มันมืดมันต่ำบ่มีหน้าต่าง
แม่น มันบ่โล่งคือแบบนี้
ต่ำเกิน
แบบนี้มันสิโล่งลมพัดอันนั้นอันนี้
แม่น
หมู่หมู่มาเยี่ยมยามถามข่าวมันก็สะดวกสบายกว่ากัน
ก็มาง่ายซะแม่น
แม่นเพื่อแม่น้องแก้มบุ๋มมันยาก
เจ้า
หมู่สิมานั่งเฝ้านั่งเยี่ยมยามคนป่วยก็ยาก
แม่น
อื
ก็สะดวกสบายเขาทางนั้นก็ได้เขาทางนี้ก็ได้
ม บ่คันมีอั่น คันมีสังกะสียังเอามาตอกอีกเนาะ
เออมันล่มได้กลางคืนนะ
แม่น
ตึ้มตึ้มได้พี่น้องเวลากะซีนี่
บ่ได้ตอกไว้บ่
ตีตึ้มตึ้ม ต่อไว้หังงัดมันเลยมันออกอยู่บ่ฮะ
อืม มันก็ลมพัด
บ่ต่อมันปิวแห้งเลย
สองคืนเลย
อาการยายก็
อาการของเพิ่นก็ยังส่ำเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
หนักลงกว่าเก่า
หนัก กว่าเก่าแบบว่าเพิ่นอาเจียนออกก็มีเลือดนำ
แม่น
แล้วก็ทางดังก็มีเลือด
อาเจียนบ่อยเนาะ
แม่นกินหยังลงไปก็แม่นอาเจียนโลดเดียว
ตะกี้ยังว่าเพิ่นบ่ได้อาเจียนอืม
กว่าเก่าแล้วบ่ซ้ำเก่าแล้ว
กว่าเก่าแล
กลัว้เก่าพี่น้องเอ้ยกลัวเก่า
ว อาการก็
เป็นไร
เฮ้ยไหลงัวไปเลย
สบายดีพี่น้อง
งัวพากันมา
เรื่องกะลงงัวก็มาเลย
ลงงัวซุมโตอันงัวลาวนะ
บอกเงินเราก็
เอาบ่ได้ไผบ่ได้ไปเอางัวลาวมาผูกบ่
เอามาอยู่มันมากลางคืนก็ไล่เขา
อื
หักเลิกมันว่า
ม อืม
เมื่อคืนนี่มันมาอยู่บ่งัว มาอยู่
พอน้องแก้มบุ๋มหั้นแหละเผาอยู่เบิดคืนพี่น้อง
มาเพิ่นเพิ่นก็อยากนอนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้นอนดอก
เพิ่นก็อยากนอนของเพิ่น
มานอนติ
ก็นอนได้ไหม
นอนนั่นแหละ
อีกชั่วโมงเดียวเนาะ
ปกติเป็นเป็นคนแฮงความนอนนี่แหละได้
ขึ้นนอนน้ำเฮาก็ให้นอนแล้วแล้ว
อีกชั่วโมงหนึ่งก็มีแรงเนาะคันได้นอนน่ะ คันเราบ่ได้นอนเบิดมื้อเบิดวันน่ะมันอันนั้นได้
นอนพอม่วนๆเลย
อืม
เออขึ้นมาปู
กลางคืนก็บ่ได้นอนกลางเว็นก็บ่ได้นอนมันห่วยคนเบิ่ง
เลยอยากไปเลยแห้งแห้ง
เรียแล้วเนาะ
อืม
แม่น จมเพิ่นลุกอันนั้นกลางคืนกลางค่ำหั้นแหละมีแต่ผู้นั้นแหละจม
ต้องในจุงโจมลูกโจมหนังมาแล้ว
อืม
แม่น
แล้วก็จ่อยลงแห้ง
เพิ่นก็ได้นอนแต่กลางเว็นกลางคืนก็บ่ได้นอนดอกพี่น้องเอ้ย
ทางเศร้าเรากินข้าวไล่แบบที่ รายเดือน
ตอนนี้ก็เลยแบบว่าเฮาก็ถ่ายอยู่นอกเฮาก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะอยากให้เพิ่นนอนพักผ่อน
อืม
เพราะว่าอยากให้เพิ่นบรรเทาความเจ็บลงนำ
อืม
เพราะว่าเจ็บอยู่ตลอดเวลามันทรมาน
แม่น
เพิ่นเจ็บมานี่ก็บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่แบบว่าบ่ได้หยุดได้หย่อนเลย
เขามาแล้ว
เดือนปลายแล้วเฉพาะเจ็บนะ หัก
อืม
เดือนนี่นะแห้งกว่าหมู่พี่น้อง
อื
โชว์เขาเลย
ม
ตกมาเดือนนี้
เพิ่นน่ะเป็นคนอดทนได้พี่น้องเอ้ย
ตุ้มโมเลย ตุ้มโม
คันแม่นว่าคนบ่อดบ่ทนฮ้องกากๆแล้ว
เจ้าเถอะเด้อ
อืม
นี่มาก่อน
อันนี้เพิ่นเป็นคนอดทน คนบ่ปากบ่ติงเจ็บก็อด
พี่น้องมาพี่มาเบิ่ง
อย่าไปใกล้เพิ่นนะ ให้เพิ่นนอนโลด
เอากระโบวนเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยกลางคืนเพราะว่ากลางคืนน่ะเที่ยวแต่ลูกคันเด้ตีงง่วงอยู่บ่ได้รับได้
แม่ น คือบ่ตุ้มผมให้เลาอีก
ห่มห่มแล้วยันออก
โอ้ยเราร้อน
แม่
ร้อน
แล้วมุนมัดแล้วเจ็บหั้นแล้ว
อืม
คนเจ็บคนปวดก็สินอนนิ่งอยู่ก็บ่ได้เนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น เฮาก็มาแต่เช้าพู้นแหละกับ
แล้วแต่เบิ่งกันแบบนี้
กับน้องนัดพี่น้องเอ้ย เตียงทางนอกก็นอนได้
ได้ ได้อะบ่ได้หามมานอน
แม่น แม่น้องโพสีก็มานอนได้สองคืนนี้แล้วนี่มาแลงนี่สองคืนแล้วเนาะ
สองคืนมาแรง
มานอนพี่นี่
ว่าแสนเพิ่นอยู่ทิศหนึ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ทิศหนึ่งก็จังเมื่อวะ
น้องโพสีสิอยู่กับไผอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวเพิ่นก็บ่ได้โทรมานะแต่เก่าเพิ่นก็ต้องโทรมา
เพราะอื
แม่
ม
มีคนบ่ซนเลยบ่ได้โทรมาเลย
เพิ่นนอนอยู่ไสนอนอยู่เรือนนะสาว
นอนนี่แหละนอนนำกัน
นางโพสีน่ะ
แต่มันลงนอนอยู่ใต้มันไม่ตามมา
อ่าลงนอนนำแม่เฒ่าอยู่ใต้
อืม
ปะเรือนไว้
มา
อืม เว้าเรื่องความเจ็บความโซพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า บ่มีคำสิบรรยายแล้วก็บ่มีคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย เฮาก็อยากให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาหั้นล่ะเนาะ
พอเป็นส่วงเพิ่นเศร้าอะพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่จักแนว
จักแนวสิเว้าสิว่า
ชุบ
พอน้องแก้มบุ๋มก็จ่อยลงหลายเลยเนาะ
แม่นกินข้าวก็บ่ปกติ
ตะกี้ก็สิพากันเบ่งอ้วนขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเช้า
อีอยู่หิวนอนบ่ได้พักผ่อนร่างกายเฮาเพลีย
อืม
จ่อยลง นอนก็นอนบ่ได้เฮิงดอกพี่น้องเอ้ยหาก็ล้มนอนลงไปได้อันนี้
นอนบ่หลับบ่พอหลับ
ตะกี้น่ะมีแขกมีคนมาเยี่ยมหลายคนในบ้านเขาเจ้าก็มาเยี่ยมได้
ก็ไปอาดปากกระโหลงไว้เลยนะ
ผ่านเห็นบ่เช้าลักไหลลงงัว เจอไปเนี่ยกว่า
มันงัวใครเสียไก่นี่
งัวเขาเจ้าหั้นแหละ
ปกเฮือน งัว
คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อ พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้เมื่อแล้วได้บาดนี้ พุ่นแหละคันมาเยี่ยมก็สงสัยแม่ใหญ่จื้นไปเด้อสิมาบาดนี้ สบายดี